สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ผมพอยอดวอนเก่าๆก็สิ มาที่บ้านแม่ลำไย แม่ลำไยนี่เรามีเลขคำนวณนะครับเลขแนมเลขตามนะครับ ถือมาเป็นปีๆนะครับ ปีหนึงผิดทีเดียวนะครับ ว่าไงก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เมื่อนี้ก็ผมเองก็สิพามา ถามว่า งวดนี้เราตัวใดได้ตัวใดนะครับ เอาเข้ามาแล้วกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ตามไปฟังนำกันนะครับ ว่าแม่ลำไยเราที่มีเลขคำนวณเลข ติดนี่มีตัวใดนะครับตามธรรมดาเรามี4ตัวนะครับ ไปฟังนำกันนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับแม่ลำไยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับว่าเป็นไงเนาะซุมื้อนี้ ผ้าอังบ่น้อคือเก่าบ่น้อ
โอ้ผ้ากะเย็บผ้ากะอังคือเก่านั่นล่ะ
เว้าแฮงจักหน่อยเด้อ FC บ่ได้ยินนะปานใด
เย็บผ้ากะมันกะอังอยู่แล้วเฮาเป็นผู้เฒ่า ก็เย็บไปมือละโตสองโตไปซั่นล่ะ
เออ มันเทิง
กระโปรงก็สามโตสี่โตก็พอดันได้อยู่
เออ
คันมีเขามีงาน นั่นก็ดันให้เขาได้อยู่
อืม
คันเขาบ่มีงานก็เฮ็ดไปตามอันเจ้าของเฮ็ดได้ เมียมากก็นอน
เมื่อแล้วก็นอนติ
เฒ่าแล้ว
มันก็คือว่าแล้วเนาะเฮาก็
นอนยามมื้อเว้น
<laughs> บ่มีผู้เฮ็ดซอยเด้อ
มันมีผู้เฮ็ดซอย
เออเมื่อยจักหน่อยแต่ว่ามันของหลายบ้านเนาะ
เมื่อยอยู่
แต่ว่าบ้านเพิ่นบ้านอื่นก็มี เห็นพากันเที่ยวมาหาแม่ลำไยนี่ว่า ถ้าบัดนี้สิถามเรื่องเลขติดแม่ลำไย งวดนั้นก็ติดเด้เนาะ
ติดจุงวด
ให้ว่าปีหนึงนี่มีหลุดเทื่อเดียว
มีผิดเที่ยเดียว
บางช่วงต้นปีเนาะ ปีใหม่ งวดว่าหั่นก็เข้า
เข้า
เออ เข้าทั้งบนทั้งล่างแมันบ่
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ก็บ่ได้มา หาแม่ลำไยเพราะว่าพากันไปทางอื่นนั่นไหม
เออ
เออเพราะว่า หาเลขมาลงให้ FC ได้มีโชคกันไหม ก็บ่เลยบ่ได้มาเพราะว่า เลขกันที่กบคู่ให้มันก็บ่เข้าเนาะก่อนก็เลย ไปหาทางอื่นนั่นไหม เอาบัดนี้เลขติดนี่ มีจังไดก็แม่ลำไยในงวดวันที่2 พฤษภาคม66นี่
ให้ไปบอกเด้
เออ
ก็มี3มี4มี0มี9
โอ้ มี3มี4มี0มี9เนาะ คันเลข ดังๆมาหรือว่าเลขเข้า ได้มา คันแต่บ่มีใน4ตัวนี้
บ่ซื้อ
บ่ต้องซื้อแม่นบ่
บ่ซื้อ
บ่ถึงเลย
บ่
โอ้คันแนมมาเป็นระยะเป็นปีปานนั้น มันก็ฮู้จักเนาะ
อืม
เพราะว่า
มันเข้ามาตลอดเนาะ
เข้ามาตลอด ปีหนึ่งหลุดเทื่อเดียว
ปีหนึ่ง
เบ้
หลุดทีเดียว
มันเป็น น่าติดตามเนาะ เพราะว่ามันแต่กี้ก็บ่รู้จักก็ได้ยิน
ทุนบ่หลาย คันมันทุนหลายมันก็ถืกอยู่
งวดนั้นล่ะ งวดที่มาถามนั่นล่ะ มันก็เลขแม่ลำไยนี่กบคู่ให้มันก็บ่เข้าเนาะ แต่ว่าเลขคำนวณนี่มันเข้าเด้
มันเข้า
นั่นแหละ ก็เลยมีผู้อันถามว่าจะตามเลขแม่ลำไยให้ได้ไหม เพราะว่าเลขติดแล้วเข้าว่าซั่นว่า ก็เลยงวดนี้ก็มีคนถามมา ก็เลยมาตามนี่ล่ะ มีเลข 3 เลข 4 เลข 0 เลข 9 เนาะ อันตัวกบคู่ให้เด้ มีบ่แม่ลำไยงวดนี้
กบคู่ให้นี่ก็ เอ้า 33 โอ้ 35 ติ เออ ถืกอยู่
ก็มีกบคู่ให้ก็มีที่บอกเขียนไว้เนาะ
นี่ล่ะ จ้ะ
ก็มี 35 91 47 37 เนาะ
จ้ะ แม่น
อันนี้เลขกบคู่เนาะ แต่ว่ามันก็มีในเลขสี่ตัวเด้ 35 ก็มีเลข 3 91 ก็มีเลข 9 47 ก็มีเลข 4 37 ก็มีในเลขสี่ตัวนะครับ ครับ ก็นี่นะครับ ที่เลขติดของแม่ลำไยในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 นะครับ มีเลขติด
สาม
ติดมาตั้งปีนะครับ ปีหนึ่งผิดเทื่อเดียวนะครับ ก็มีเลข 3 เลข 4 เลข 9 เลข 0 นะครับ มาเนี่ยเรามากบคู่ เราว่าเราสิซื้อนะครับ ก็มีเลข 35 91 47 37 นะครับ มีอยู่สี่คู่นะครับ คันถ้ามันบ่หลุดมันก็เข้าในนี่นะครับแม่ลำไยเราว่านะครับ เอามานี่ เลขที่กบคู่ไว้นี่ 35 91 47 37 แม่ลำไยมักตัวใดหลายกว่าหมู่ มั่นใจตัวใด สิได้วงไว้
ข้อยคือมักเท่ากัน
ฮะ
ก็มักเท่ากัน
มักเท่ากันทั้งหมดสี่ตัวนี่ โอ้
มักเท่ากันเลย
โอ้ มักเท่ากันก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าสิมักตัวใดเนาะ
บ่
อัน
ซื้อ
มานี่
ตัวละ 20 30
ตัวละ 20 30 ซื้อหน่อยๆ ไปเนาะ
เออ
ซื้อกันไว้ลางเทื่อมันเข้าเนาะ คันหามันหลุดก็เป็นของธรรมดาเนาะ เพราะว่าสิ่งนี้มันก็เข้าได้หลุดได้เป็นของธรรมดา
แต่ว่านะ เลขอัน 35 กับ 91 นั่นฝัน
เออ
ฝันว่าไปซื้อ 100 คูณ 100 นำมันผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ค่ำ
ผู้ใหญ่ค่ำ ยามคืน
มันออกบ่ล่ะ
ฮะ
ออกบ่ล่ะ
เอาฝันแหม
ในความฝันไหม
เออ มันก็บ่ออกแล้ว ไปซื้อซื่อแหม
ก็ไปซื้อซื่อๆโอ้
เออ ไปซื้อ
ก็ว่าท่านในหูผลว่ามันออกหรือบ่ออกว่าติ
เออ ไปซื้อนำมันพ่อใหญ่คำ ที่บ้าน
เสือบ 35 ว่าติ
35 กับ
กับ 91
อัน 100 คูณ 100
100 คูณ 100 เนาะ เออ ก็แสดงว่า
ในความฝันนี่นี่
เออ ก็ต้องมักตัวนี้เนาะ ในใจเนาะวงไว้ก่อน
ในความฝัน
ตัวเราความฝันเราฝันเกี่ยว ก็
ก็จักว่าสิคิวบ่คิวแล้วก็ฝันไป
ฝัน ฝันว่าได้ไปซื้อเลขนำพ่อใหญ่คำ 35 กับ 91 ครับ ก็วงไว้นะครับ แต่ว่าส่วน 47 กับ 37 นี่ด้วย ฝันจั่งใด
ก็อยู่ในนี่ล่ะ
คำนวณนี่ติ มักเลข 7 แล้วก็เลยเอาในเลข เลขติดนี่ใส่เนาะ
เออ เลขติดใส่
ครับ ครับ ก็ของแม่ลำไยนี่ครับ แล้วก็กบคู่ให้นะครับ ก็มีเลขติดนี่ก็มี 3 มี 4 มี 0 มี 9 เลขแล้วกบคู่ไว้ก็มี 35 91 47 กับ 37 นะครับ แต่ว่า 35 นี่ฝันว่าได้ไปซื้อนำผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่คำนะครับ ซื้อ 35 กับ 91 ซื้อตัวละ 100 คูณ 100 ว่าซั่นว่า <laughs> แต่ว่าก็บ่ทันฮู้ผลเนาะ ฮู้เมียก่อนเนาะ ครับ ก็เป็นซี่ละครับ เลขของแม่ลำไยนะครับ ก็คือเห็นนี่นะครับ เพราะว่าให้เอฟซีนะครับ พิจารณาญาณเบิ่งนะครับ เด้อ ความฝันคือความฝัน มันก็ปังได้ หลุดได้คือกันนะครับ เพราะว่าความฝันคือความฝันเนาะ ให้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ให้พิจารณาญาณเบิ่งนะครับ เด้อ ของแม่ลำไย แต่ว่าส่วนเลขติด ติดมาเป็นปี ปีหนึ่งผิดเทื่อเดียว
ติดผิดทีเดียว
โอ้ย เป็นน่าติดตามนะครับ เพราะว่าปีหนึ่ง 24 งวดนี่ผิดเทื่อเดียว ปีนี้ผิดแล้วหว่างต้นปีแม่นบ่ ได้ยินว่า
ปีใหม่
หว่างปีใหม่ นอกนั้นติดมาตลอด ครับ คันถ้าเป็นจั่งซี้ก็ คันถ้าบ่มีในเลขสี่ตัวนี้ ก็ต้องตัดออกนะครับ ส่วนสิซื้อตัวใดนะครับ แม่ลำไยว่านะครับ ครับ ครับ ก็สรุปในคลิปนี้นะครับ ของแม่ลำไยเลขติดเรานะครับ ก็เลขติดแม่ลำไยงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 ก็มีเลข 3 เลข 4 เลข 0 เลข 9 นะครับ เลขติด คันถ้าบ่มีในสี่ตัวนี้ ก็บ่ต้องซื้อ <laughs> ระวังซั่นนะครับ แล้วกบคู่ให้ก็มี 35 91 47 กับ 37 แต่ว่าส่วน 35 กับ 91 นี่ ฝันว่าได้ไปซื้อนำผู้ใหญ่คำนะครับ 100 คูณ 100 ว่าซั่นว่า
<laughs> ในความฝัน
ก็เลยบ่ทันฮู้เนาะว่าออกหรือบ่ออกเนาะ ฮู้พยากรณ์นั่นว่า ครับ เนี่ยครับก็เป็นแนวทางของแม่ลำไยนะครับ ที่ให้แนวทางในการพิจารณานะครับ พิจารณาย่านเบิงในงวดวันที่ 2 พฤษภานะครับ ก็เป็นซี่นะครับก็หวังว่า FC นะครับก็คงสิได้ฟังได้เห็นนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ เด้อว่าส่วนสิเขาสิหลุดหรือจังไดก็บ่มีผู้ฮู้นะครับ เป็นแต่เพียงแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ลำไยเด้อครับที่ให้แนวทางแก่ FC นะครับให้รู้แนวทางนำฮู้นำเลขติดนะครับ ว่าบ่ผิดจักงวดนี่ก็
บ่ผิดแล้ว
ให้แนวทางก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับก็สำหรับผมคลิปนี้ก็สิขอยุติในเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีโชคมีลาภในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 66 นี้นะครับสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า